หุ้นน่าสืบในสัปดาห์นี้เป็นหุ้นโรงพยาบาลที่ปกติถูกมองว่าเป็น Defensive Stock จากธุรกิจที่ผันผวนน้อยกว่าภาวะเศรษฐกิจ แต่ก็ไม่ใช่กับ BDMS หุ้นโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของไทยที่กลับโดนผลกระทบอย่างหนักจากวิกฤตโควิด -19 เราจึงจะไปสืบพร้อมกันว่าเป็นโอกาสเข้าซื้อหุ้น BDMS เพื่อลงทุนในระยะยาวหรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นอกจากจะทำให้ผู้ป่วยในประเทศชะลอการเข้ารักษา รายได้จากผู้ป่วยต่างชาติก็ลดลงจากการปิดประเทศ ซึ่งนั่นทำให้รายได้ของ BDMS ในไตรมาสที่ 2 ลดลงถึง 29% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ก่อนหน้านี้ราคาหุ้น BDMS sideway down มากว่า 2 ปี และถูกซ้ำเติมด้วยวิกฤตโควิด -19 จนราคาหุ้นทรุดหนักลงไปแตะ 15 บาท 60 สตางค์ ต่ำสุดในรอบกว่า 5 ปี ส่วนราคาหุ้นที่ sideway down มานานกว่า 2 ปี ในปี 61 ถึงปี 62 เป็นผลจากการที่ BDMS เร่งลงทุนอย่างหนักในช่วงปี 59 ถึงปี 61 ที่ผ่านมาผลการดำเนินงานของ BDMS โดยภาพรวมกำไรโตต่อเนื่องจาก 7,400 ล้านบาทในปี 57 ขึ้นมาทะลุ 15,000 ล้านบาทในปี 62 แต่ล่าสุดจากผลกระทบของโควิด -19 ทำให้ครึ่งแรกปีนี้กำไรลดลงถึง 70% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน เหลือเพียง 3,000 ล้านบาท และถึงแม้จะตัดกำไรพิเศษจากการขายหุ้นโรงพยาบาลรามคำแหงเมื่อไตรมาสแรกปีก่อนราว 5,400 ล้านบาท กำไรครึ่งแรกปีนี้ก็ยังลดลงไปกว่า 37% การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นมานานกว่า 8 เดือน กระทบ BDMS ค่อนข้างหนัก เพราะรายได้กว่า 30% มาจากผู้ป่วยต่างชาติ แต่อีกด้านก็เกิดคำถามว่าวิกฤตครั้งนี้เป็นจังหวะเข้าเก็บหุ้น BDMS เพื่อลงทุนระยะยาวหรือไม่ เมื่อรวบรวมข้อมูลจากบทวิเคราะห์ พบว่าระยะสั้น BDMS ยังเผชิญแรงกดดันจากวิกฤตโควิด -19 โดยเฉพาะการกลับมาของผู้ป่วยต่างชาติที่ยังต้องใช้เวลาอีกนาน แต่เชื่อว่าผลประกอบการได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วในไตรมาสที่ 2 ส่วนระยะยาวยังมีโอกาสอีกมากสำหรับ BDMS ทั้งจากการปรับตัวในธุรกิจ ตั้งเป้าเพิ่มสัดส่วนรายได้ลูกค้าประกันสุขภาพ ธุรกิจได้ประโยชน์จากแนวโน้มสังคมสูงวัย กับโครงการ BDMS Wellness Center ที่จะช่วยหนุนการเติบโตในระยะยาว อย่างไรก็ตามวิกฤตโควิด -19 ที่ยังไม่จบ จะทำให้กำไรปีนี้ของ BDMS อาจหดตัวแรงกว่า 50% และจะใช้เวลาราว 2 ปี กำไรถึงจะกลับมาแตะ 10,000 ล้านบาท เทียบเท่ากับกำไรหลักในปี 62 ด้านความเห็นของนักวิเคราะห์ใน IA Consensus ส่วนใหญ่ยังแนะนำซื้อหุ้น BDMS เพราะถึงแม้ระยะสั้นจะเผชิญแรงกดดันจากวิกฤตโควิด -19 แต่หากวิกฤตครั้งนี้คลี่คลาย และการลงทุนต่างๆเป็นไปตามแผน ก็เป็นโอกาสเก็บหุ้นสำหรับการลงทุนระยะยาว โดยมีราคาเป้าหมายปีนี้ 24 บาท 20 สตางค์ แม้ระยะสั้น BDMS ยังถูกกดดันจากโควิด -19 แต่หากวิกฤตคลี่คลาย การลงทุนเป็นไปตามแผน และได้ประโยชน์จากการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ จึงนับเป็นโอกาสสำหรับการเก็บหุ้นเพื่อถือลงทุนระยะยาว ดังนั้นอาจจะเป็นต้องกล้าในวันที่คนอื่นกลัว